รู้ไหมผ้าคาดเตียงที่โรงแรมมีไว้ทำไม ไม่ใช่เพราะความสวยงาม แต่สำหรับคนที่ชอบนอนใส่รองเท้า เชื่อว่าหลายคนคงจะเคยสงสัยโรงแรมหรูมักจะมีผ้าคาดเตียง ทำหลายคนสงสัยว่ามีไว้ทำอะไร หรือเอาไว้เพื่อความสวยงาม แต่วันนี้เราจะพาไปไขข้อสงสัยกันว่าจริงๆแล้วผ้าคาดเตียงนั้นมีประโยชน์อย่างไรบ้างค่ะ จุดประสงค์หลักของผ้าคาดเตียงในโรงแรมและโซนขายที่นอนในห้างสรรพสินค้านั้นมีเป้าหมายเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือเพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้าเวลาทดลองนอนบนเตียง เช่น โซนขายที่นอนในห้าง ก็จะให้ลูกค้าสามารถขึ้นบนเตียงไปทดลองนอนได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องถอดรองเท้า โดยให้บริเวณรองเท้านั้นวางอยู่บนผ้าคาดเตียงค่ะ และสำหรับโรงแรมนั้นก็เช่นเดียวกันค่ะ ผ้าคาดเตียงมีเอาไว้รองรองเท้าของแขกที่เข้ามาพัก โดยในวัฒนธรรมของบางประเทศ อาจมีการสวมรองเท้านอน ดังนั้นผ้าผืนนี้จึงสะดวกกับคนที่ใส่รองเท้านอนนั่นเองค่ะ เพราะในบางวัฒนธรรมของญี่ปุ่นและอีกหลายประเทศนั้นจะสวมรองเท้านอน ดังนั้นผ้าผืนนี้จึงสะดวกกับคนที่ใส่รองเท้านอนเป็นอย่างมากค่ะ หลายคนงงและไม่เข้าใจ มีคนใส่รองเท้านอนด้วยหรอเนี่ย ก็มีชาวเน็ตบางคนบอกว่าเคยนะ เวลาเดินทางไกลเหนื่อยๆมากๆ เข้าห้องก็นอนเลย ไม่ได้ถอดรองเท้าด้วย คราวหน้าลองใช้บริการผ้าคาดเตียงนี้ได้นะ วัฒนธรรมใส่รองเท้านอนของญี่ปุ่นเนี่ยแปลกดีจริงเลยนะ และก็มีชาวเน็ตบางคนก็เข้าใจว่านี่มันใช้รองรองเท้าด้วย เยี่ยมไปเลย คุณล่ะเคยรู้มาก่อนหรือเปล่า เพิ่งจะรู้ก็วันนี้ ไขข้อสงสัย ผ้าคาดเตียงมีไว้ทำอะไร เจอเกือบทุกโรงแรม คุณผู้ชมที่รับฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ